ปี 2021 อาจไม่ใช่ปีที่ชวนให้น่าจดจำเท่าไหร่ แต่สำหรับแฟนคลับของ Zack Snyder นี่คือปีที่ความฝันของพวกเราเป็นจริง
They said the age of heroes would never come again.
It will. It has to.
หลังการกอบกู้วิบากกรรม Snyder Cut เรายังได้เต็มอิ่มกันต่อกับหนังเรื่องใหม่ของแซคที่ไร้ข้อจำกัดในการสร้าง ใส่เต็มทุกองค์ประกอบ และเป็นตัวเองได้ถึงขีดสุด
This should be a simple in and out.
You ready to play?
Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด การกลับมาทำหนังซอมบี้ครั้งแรกในรอบ 17 ปีของ Zack Snyder ที่ไม่ใช่การเดินตามรอยเดิม แต่เป็นการเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ และยกระดับคนตายเดินได้ สู่วิวัฒนาการขั้นใหม่ หากมองโดยผิวเผิน Army of the Dead คือหนังที่ไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก นอกจากความมัน กับภาพของกลุ่มทหารรับจ้างอาวุธครบมือ สาดกระสุน headshot ใส่ซอมบี้ โจรกรรมชิงเงินล้าน
There's $200 million in the basement vault beneath the strip.
แต่เมื่อได้ดูหนังแล้ว เรากลับพบว่าหนังเรื่องนี้มีหัวใจกว่าที่คิด
People are afraid of what they don't understand.
นับตั้งแต่ Man of Steel เราจะสัมผัสได้ถึงประเด็นความเป็นพ่อคน ที่ไหลเวียนอยู่ใน DNA หนังแซกผู้เป็นคุณพ่อลูกแปดและนับตั้งแต่การจากไปของลูกสาว เรื่องราวความพยายามในการสมานแผลใจ ระหว่างพ่อและลูก จึงกลายเป็นหัวใจหลักใน part ดราม่าที่เพิ่มความเป็นมนุษย์ให้กับบทภาพยนตร์ เรื่องราวในส่วนนี้เปิดโอกาสให้เดฟ บอติสตาโชว์ทักษะด้านการแสดงมากกว่าต่อยตี ตัวละครของเขาไม่ได้ไร้เทียมทาน มีจุดบอด ข้อผิดพลาด ภารกิจของเขาในเรื่องจึงเป็นเสมือนการไถ่บาปแก้ไขอดีตที่แตกสลาย
So you are never, ever to leave my sight. Those are my terms. Are we clear?
Yeah.
เพราะ Netflix ไม่ได้จำกัดความยาวของหนัง Zack Snyder เลยมีพื้นที่ในการเล่าเรื่องมากกว่าเคย ตั้งแต่การใช้เวลารวมทีมปูบทตัวละครสมทบ ที่ปกติแล้วเราจะไม่สนใจใยดีพวกเขา แต่พอหนังมอบพื้นที่ให้เหล่าตัวละคร character จ๋ากลับดูมีเลือดเนื้อหัวใจ
I hate my life so deeply. If I had $2 million, My life would change drastically. Yeah.
ส่งผลให้เราคอยลุ้นชะตากรรมของแต่ละตัวละครกว่าที่เคย โดยเฉพาะตัวละครนักเจาะเซฟ ลุดวิกดีเทอร์ ที่คอยมอบอารมณ์ขัน และลดความตรึงเครียดของสถานการณ์
How precisely do we do the zombie killing?
Oh, jeez.
หรือแม้แต่ตัวร้ายฝั่งซอมบี้ พวกมันก็มีความรู้สึกนึกคิด ชวนให้เห็นอกเห็นใจ ไม่ได้ดิบเถื่อนไปหมดอย่างที่คิด
What the?
และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ คือเครดิตเปิดเรื่อง นับว่ายอดเยี่ยมเปี่ยมความแซก ไม่แพ้กับ Watchmen เช่นเดียวกับงานภาพที่แซกควบตำแหน่งเป็นผู้กำกับภาพ ในหลายช็อตแซกเลือกใช้ Dream Lens 50 มม ที่มี Depth of Field สุดเฉพาะตัว จนเรียกได้ว่า Army of the Dead คือหนังซอมบี้ที่ภาพสวยที่สุด
That's heavy, brother. But I dig it.
ในส่วนของฉากแอคชั่นก็ถูกเลือกวางตำแหน่งได้อย่างลงตัวและหลากหลาย ภาพ slow motion ที่ใช้อย่างถูกจังหวะ ไม่ได้เยอะทั้งเรื่องเหมือนผลงานช่วงหลังของแซก
Is there anybody else here who hasn't killed a zombie?
เสียงปลอกกระสุนที่กระทบลงบนพื้น และเลือดที่กระเซ็นไปทั่วจอ ยังคงเป็นการยืนยันว่า Zack Snyder ช่ำชองในการสร้างฉากแอคชั่นมากแค่ไหน ใครที่เป็นแฟนเกมอย่าง Left 4 Dead หรือ Dead Rising น่าจะเต็มอิ่มกับฉากแจกคอมโบ ยิงกราดซอมบี้กลางคาสิโนแน่นอน สิ่งที่ผิดหวังเล็กน้อย คือในส่วนของ Alpha Zombie ที่มีลูกเล่นมากมาย แต่หนังไม่ได้หยิบจับฟังก์ชันของพวกมัน มาใช้ให้คุ้มเท่าที่ควร แม้จะอบอวลด้วยบรรยากาศความไม่น่าไว้วางใจ แต่บรรยากาศความเป็นหนังสยองขวัญกลับเจือจางกว่าที่ควรเป็น และสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนหนังของแซกก็อาจจะรู้สึกว่าเนื้อเรื่องยืดยาวจนเกินไป แต่สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของเขาคนนี้ นี่คือคอมโบแห่งความสุขสันต์มันเลือดสาดกับประสบการณ์ Zack Snyder เต็มรูปแบบ มันจะเต็มสมการรอคอย
It's not too late to go back.
What is this? It's a goddamn zombie tiger. That's crossing the line.
Army of the Dead แผนปล้นซอมบี้เดือด วันนี้ที่ Netflix เท่านั้น ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับ Army of the Dead ถ้าคุณรักหนังซอมบี้ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนัง อลังการกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย